เพื่อตอบสนองความเจริญเติบโตและการพัฒนาทางด้านเศรษฐกิจและอุตสาหกรรมของประเทศ สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา หรือเดิมคือ กรมอาชีวศึกษา ได้ประกาศจัดตั้งวิทยาลัยเทคนิคขอนแก่น ขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2480 ตลอดระยะเวลากว่า 83 ปี วิทยาลัยเทคนิคขอนแก่น ได้จัดการเรียนการสอนเพื่อตอบสนองนโยบายสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ และรัฐบาล ด้วยการบริหารและการจัดการเรียนรู้ โดยการมีส่วนร่วม ส่งผลให้วิทยาลัยเทคนิคขอนแก่น ได้รับความไว้วางใจ การสนับสนุนจากชุมชน และสถานประกอบการ ได้รับความเชื่อมั่น และศรัทธาจากผู้ปกครอง ได้ส่งบุตรหลานมาศึกษาณวิทยาลัยแห่งนี้ วิทยาลัยเทคนิคขอนแก่น ตั้งอยู่เลขที่ 67 ถนนศรีจันทร์ ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น บนพื้นที่กว่า 16 ไร่ พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวก และโครงสร้างพื้นฐานครบครัน อาคารอำนวยการ อาคารเรียน โรงงานปฏิบัติการ ห้อง Digital Living Library ห้องประชุม โรงอาหาร โดยมีอาคารต่างๆ ภายในพื้นที่มากกว่า 14 อาคาร ด้วยความมุ่งมั่นและความใส่ใจในการผลิตนักเรียนนักศึกษา ตามวิสัยทัศน์ สถาบันผลิตบุคลากรที่มีทักษะวิชาชีพระดับสูงชั้นนำของประเทศ วิทยาลัยได้พัฒนาโครงสร้างพื้นฐานเพื่อสนับสนุนด้านการศึกษา ด้านระบบ Infrastructure อาคารสถานที่ และระบบ e-learning Data Platform ที่ทันสมัย มี Roaming Wi-Fi ที่ทำให้วิทยาลัยสามารถเป็นแหล่งเรียนรู้ในทุกพื้นที่ anytime anywhere ด้วยรูปแบบการเรียนการสอนในศตวรรษที่ 21 ด้วยเครื่องมือที่เรียกว่า Smart Learning Model ซึ่งประกอบด้วย 1. Smart Classroom การจัดห้องเรียนที่ทันสมัย 2. Smart Lab ห้องปฏิบัติการที่มีเครื่องมือครบครัน 3. Smart Media สื่อการเรียนรู้เพื่อตอบสนองความคิดสร้างสรรค์ และช่วยให้เข้าใจเนื้อหาดีขึ้น 4. Smart Test ระบบการวัดความรู้ สมรรถนะ ร่วมกับสถานประกอบการ ทั้งนี้ กลไกที่สำคัญที่สุดในการขับเคลื่อน คือครูผู้สอน ซึ่งเราจะพัฒนาให้เป็นครูมืออาชีพต้นแบบ หรือ Smart Teacher ที่ทำหน้าที่เป็นผู้จัดกระบวนการเรียนการสอน และเป็นผู้สร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้เรียน โดยจะต้องมีทั้งความรู้ที่ทันสมัย อีกทั้งทักษะและจิตวิญญาณของความเป็นครู ทั้งหมดนี้ วิทยาลัยยกระดับการเรียนการสอน การประเมินผลกิจกรรมแบบออนไลน์ ภายใต้แพลตฟอร์ม Digital Education Excellence Platform Google G Suite และ Microsoft Office 365 โดยวิทยาลัยเปิดการเรียนการสอนหลากหลายหลักสูตร หลักสูตรภาคปกติ ช่างอุตสาหกรรม ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ จำนวน 12 สาขาวิชา 12 สาขางาน ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง จำนวน 15 สาขาวิชา 17 สาขางาน ระดับเทคโนโลยีบัณฑิต จำนวน 4 สาขาวิชา และมีการจัดการเรียนการสอน โดยเสริมทักษะภาษาจีนออนไลน์ ด้วยแอปพลิเคชันถัง Chinese Education Technology หลักสูตรทวิภาคี Excellent Model School ภายใต้การทำข้อตกลงระหว่างสถานประกอบการ อาทิ บริษัทมิตรผล บริษัท SCG หลักสูตรทวิศึกษา โดยมีนักเรียนจากโรงเรียนในระดับมัธยมศึกษาเข้าร่วมเรียนในหลักสูตร อาทิ โรงเรียนจระเข้วิทยายน โรงเรียนขอนแก่นวิทยายน 2 ด้วยการบริหารงานตามปรัชญาของวิทยาลัย ศึกษาดี มีวินัย ใฝ่คุณธรรม เราเพียรพยายามที่จะสร้างนักเรียนนักศึกษาให้เป็นคนดี เป็นคนเก่ง และมีความสุข เป็นผู้ที่มีความรู้คู่คุณธรรม มีจริยธรรม และวัฒนธรรมในการดำรงชีวิต สามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข โดยพัฒนาผู้เรียนให้มีทักษะที่เป็นเลิศ ตามอัตลักษณ์ของวิทยาลัยคือ ฝีมือดี สร้างจิตสำนึกผู้เรียนให้มีจิตอาสา รักการบริการชุมชน สังคม โดยใช้ทักษะความรู้ความสามารถตามสาขาที่เรียน ให้เป็นไปตามเอกลักษณ์ของวิทยาลัยคือ บริการเด่น จึงทำให้ผู้เรียนวิทยาลัยเทคนิคขอนแก่น เป็นผู้ที่มีความรู้ ความชำนาญในทักษะวิชาชีพ ได้รับรางวัลชนะเลิศจากการแข่งขันทักษะวิชาชีพระดับชาติ และในหลายสาขาวิชา ตลอดจนผู้สำเร็จการศึกษา เป็นคนที่มีคุณภาพ เป็นที่ต้องการ และได้รับความไว้วางใจของสถานประกอบการ วิทยาลัยเทคนิคขอนแก่น เรามีความภาคภูมิใจ ในการเป็นสถาบันผลิตบุคลากร ที่มีทักษะวิชาชีพระดับสูง ชั้นนำของประเทศ